สวัสดีครับ วันนี้หลวงแอดจะพาท่านผู้ชมไปกราบพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงแอดด้วยนะครับ พระธาตุพนมศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งภาคอีสาน เป็นพระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา ของนครพนม มาตั้งแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ที่เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่ง พุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุ กล่าวกันว่าพระมหากัสสปะและพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุ ก็คือกระดูกส่วนหน้าอก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธาน ในการประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งพระธาตุพนมในปัจจุบัน องค์พระธาตุพนม ได้รับการปฏิสังขรณ์มาหลายครั้งจนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 เวลาประมาณ 19:39 น.พระธาตุพนมได้ล้มทลายลง อันเนื่องมาจากความเก่าแก่ของพระธาตุ และเกิดภัยพิบัติฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันหลายวัน จากนั้นประชาชน พร้อมกับรัฐบาล ได้ร่วมกัน สร้างพระองค์พระธาตุ ขึ้นใหม่ครอบองค์พระธาตุองค์เดิม โดยมีการรักษารูปแบบเต็ม และก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2522 ในองค์พระธาตุ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับหมื่นชิ้นที่บรรจุในองค์พระธาตุ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดแห่งเดียวบนแผ่นดินที่ราบสูง เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เนื่องด้วยตำนานบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมในอดีตเป็นสถานที่พระพุทธเจ้า ขึ้นมา แล้วมองไปรอบๆก่อนประกาศก้องว่า พื้นที่บริเวณนี้ เป็นที่สืบทอดและเป็นจุดเริ่มต้นพระพุทธศาสนา เสมือนเป็น วันอาทิตย์ เป็นวันเริ่มต้นของ สัปดาห์ พระธาตุพนม มีงานประเพณีสมโภชหรืองานประจำปี ทุกๆปี 7 วัน 7 คืนในช่วงเทศกาล วันมาฆบูชาเป็นเดือน 3นะครับ จะมีประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง มาร่วมทำบุญสักการะกราบไหว้ ในแต่ละวันร่วมนับแสนคน ใครที่ไปนครพนม หรือไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบน ก็อย่าลืมแวะ กราบพระธาตุพนมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ของชาวพุทธ ชมแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ลุงแอดด้วยนะครับ ลุงแอดจะได้พาท่านผู้ชมเลาะชม สิ่งต่างๆต่อไปครับสวัสดีครับ